การให้คนหรือให้สัตว์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงครับเจดีข้างบนตรงนี้วิวข้างบนเนี่ยครับคือเห็น 360 องศาเลยทะเลหมอกเห็นแบบชัดมากๆกว้างมากๆเลย ผมรู้สึกว่าแค่เดินตัวเปล่าขึ้นมาเนี่ยครับยังเหนื่อยยังอันตรายและลำบากขนาดนี้เลยพี่ก๊อฟเป็นบีบอยที่เคยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยได้ที่ 4 ของโลกครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 48 ของการเดินทางตอนนี้เราอยู่ที่แม่สอดกำลังจะไปขุนเขาแห่งศรัทธาที่น้อยคนจะได้ขึ้นไปนะระยะทางวันนี้ประมาณ 150 กว่ากิโลครับแต่ใช้เวลาประมาณเกือบๆ3ชั่วโมงเลยนะเพราะว่ามันไม่สามารถทำความเร็วได้เลยมันเป็นทางขึ้นเขามีโค้งเยอะแยะมากมายจุดแรกที่เราจะแวะพักคือปั๊มปตท.ตรงแม่ระมาดนะครับตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มสุดท้ายและเป็นเซเว่นที่สุดท้ายที่เราจะสามารถซื้อของได้ระยะทางจากแม่สอดมาถึงแม่ระมาดเนี่ยครับประมาณ50 กว่ากิโลนะก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วหลังจากนี้ก็จะมีปั๊มน้ำมันที่เป็นของชาวบ้านแล้วก็เป็นร้านพวกร้านค้าของชำอะไรของชาวบ้านที่สามารถหาซื้อของได้นะตลอดทางเลย
Okay.
ผมว่าเส้นทางเส้นนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยสำหรับผมเลยนะรอบนี้ผมมาเป็นรอบที่ 4 แล้วฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นภูเขาเป็นแม่น้ำอะไรเงี้ยครับเวลาเราผ่านไปมันก็จะเย็นๆดีจุดที่เราจะผ่านครับตรงนี้เป็นศูนย์พักพิงบ้านแม่หละครับก็คือพูดง่ายๆคือศูนย์อพยพนั่นเองตรงนี้เราสามารถถ่ายรูปได้นะก็เป็นวิวหมู่บ้านสวยดีตอนนี้เราไม่ได้จอดถ่ายเพราะว่าก็ตามในข่าวเลยยังมีปัญหากันอยู่ในหลายๆเรื่องมันไม่ค่อยปลอดภัยเนาะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ครับเส้นทางเส้นนี้เราก็จะเลาะประเทศเมียนมาเลยนะครับมีแม่น้ำเมยกั้นเป็นเส้นแบ่งเขตแดนถ้าเผื่อสมมติเราข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นประเทศเมียนมาแล้วแต่ในช่วงนี้หญ้ามันขึ้นค่อนข้างสูงเลยมองไม่ค่อยเห็นเนาะถ้าปกติถ้าหญ้ามันไม่ขึ้นสูงเราจะมองเห็นแม่น้ำเมยตลอดเลยนะจากแม่ระมาดครับถึงแม่เมยเนี่ยก็จะมีด่านค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นตะเข็บชายแดนเนาะเวลาข้ามมาเนี่ยก็แค่ข้ามแม่น้ำนิดเดียวเองมันก็เลยต้องมีทหารของไทยตึงกำลังไว้ค่อนข้างเยอะเลยเพื่อความปลอดภัยด้วยก็อย่างที่ในข่าวครับแค่ผู้อพยพข้ามมาตรงแม่น้ำเนี่ยก็คือเข้ามาประเทศไทยได้แล้วมันเส้นแค่แบบนิดเดียวเองหลายจุดด้วยของประเทศไทยเนี่ยที่สามารถข้ามเส้นทางธรรมชาติประมาณนี้ได้เยอะตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายครับที่เราจะแวะซื้ออาหารแห้งและพวกข้าวอะไรพวกนี้ก่อนที่เราจะขึ้นไปแม่เมยครับทุกครั้งที่ผมไปเดินป่าหรือว่าไปทุเลไปม่อนคุยไปอะไรเนี้ยที่ผ่านเส้นนี้ก็จะซื้อตรงนี้เป็นที่สุดท้ายครับตรงนี้มีครบเลยทั้งอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็เป็นอาหารตามสั่งมีครบจริงๆนะมียันนี่เลยบะหมี่เผ็ดเกาหลี
Okay.
จากจุดที่เราซื้อของครับไปถึงม่อนครูบาใสก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะระยะทางก็แค่ 17 กิโลเองแต่มันจะขึ้นเขาค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงหมายถึงว่ามันจะมีโค้งค่อนข้างเยอะแต่ไม่ค่อยชันเท่าไหร่ครับตอนเย็นเนี่ยแสงกำลังสวยเลยเราก็จะผ่านอุทยานแห่งชาติแม่เมยก็จะโดนค่าบริการไป 90 บาทก็มีทั้งค่ารถค่าคนที่ผมโดนไปในที่สุดเราก็ถึงม่อนครูบาใสครับตรงนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเน็ตเลยนะจริงๆเรานัดกับพี่ไปพี่พลอยไว้ที่ม่อนกิ่วลมแต่ทีนี้แกบอกว่าตรงนั้นมันมีคนก็เลยลงมาข้างล่างแต่ตรงเนี้ยวิวจะสวยกว่าม่อนกิ่วลมลานม่อนครูบาใสครับจะเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆจะมีห้องน้ำอยู่ 2 ห้องครับถัดไปก็จะมีอีกหลายลานเลยเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ฟังที่หลังวันนี้เราจะพักกันอยู่ที่นี่นะในช่วงเย็นๆที่เราอยู่กันเนี่ยครับก็จะมีคนแวะเข้ามาถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยแต่เราเลือกเป็นตรงที่ไม่ใช่จุดชมวิวนะเป็นจุดข้างๆครับใกล้ๆกับห้องน้ำตรงนี้จะมีต้นไม้2ต้นเราก็จะผูกของเนี่ยครับเอาไว้อย่างนี้นี่เดี๋ยวเราพามาดู เต็นท์ของพวกเราตอนเย็นๆครับบรรยากาศหน้าเต็นท์ก็จะเป็นอย่างนี้ อากาศมันจะเริ่มเย็นๆนิดนึงเราก็เลยก่อไฟกันครับเพื่อไว้รอกันยุงด้วยนะ ตอนนี้คุณดูบรรยากาศหน้าเต็นท์ดิวิวโคตรสวยเลย อันนี้เราไม่ได้ย้อมสีอะไรเลยนะ นี่คือสีสดๆจากกล้องเลย พอเรากางเต็นท์ทำอะไรเสร็จครับเราก็ขี่ย้อนลงมาตรงอุทยานแห่งชาติแม่เมยประมาณ 4 กิโลเองก็จะเจอเนี่ยครับเป็นร้านค้าของชำของชาวบ้าน ราคาก็ปกติเลย ตรงนี้เราซื้อขนมขึ้นไปกินครับอ๋อสิ่งที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งครับ ตรงเส้นนี้พอหลังจากอุทยานแห่งชาติแม่เมยครับจะมีวัวมีควายค่อนข้างเยอะเลย ถ้าใครขับรถก็ระวังกันด้วยครับ ขับช้าๆนะ น้องไม่ค่อยหลบนะ ตรงเนี้ยเป็นไรไม่รู้ <laughs> อย่างที่ผมบอกเลยครับผมติดอาหารเม็ดอาหารเปียกไว้ตลอดเวลาก็เจอน้องครับพอดีน้องวิ่งมาแบบตัวผอมๆเราก็เลยเอาให้ แล้วทีเนี้ยเราก็พยายามจะลูบหัวน้องน้องกล้าๆกลัวๆนะดูเชิงยึกๆยักๆอยู่กันตั้งนานก็ในที่สุดพี่ไปก็ลูบหัวมันได้พอพี่ไปลูบหัวมันได้เนี่ยผมก็เข้าใจเลยว่าผมต้องลูบได้เพราะผมเป็นคนให้อาหารหมาคนแรก <laughs> ในที่สุดเราก็ลูบหัวน้องจนได้ครับ อย่างน้อยๆ วันนี้ก็มีเรื่องที่ทำให้เราใจฟูกับโลกที่แสนโหดร้าย การให้คนหรือให้สัตว์เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ ลองไปทำกันดูครับ วันไหนเครียดๆวันไหนท้อๆ ลองแบ่งปันดูครับ มันจะทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองและกับคนอื่นด้วย นี่ครับบรรยากาศแคมปิ้งกินอาหารรอบกองไฟในวันนี้ก็จะคล้ายๆแคมป์ลูกเสือนิดนึงนะฮะ ก็จะมีน้องมานอนหลบหนาวข้างๆกองไฟกับพวกเราด้วย ก็จบเพียงเท่านี้ครับวันนี้ สวัสดีเช้าวันใหม่ครับ วันนี้มีทะเลหมอกบางๆ มาให้เราดูหน้าเต็นท์นะ ตรงหน้าเต็นท์พอดีเลย แล้วเมื่อคืนนี้ก็มีพวกพี่ๆเขามากันช้านิดนึงเขาก็มากางเต็นท์กันข้างๆเรา นี่เช้านี้นอกจากที่พี่เขามากางเต็นท์แล้วก็ยังมีคนที่ขึ้นมาถ่ายรูปอีกเยอะแยะมากมายตลอดเวลาที่เราจะเก็บของไปนะ อาหารเช้าง่ายๆครับไข่เจียวหมูสับที่เราซื้อไว้เมื่อคืนนี้มันไม่บูดครับเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นกับทะเลหมอกเฟี้ยวๆ นี่ไง ภาพกินอาหารกับทะเลหมอกของน้องเป็นไง อร่อยบรรยากาศดี สดชื่น ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับ เก่าๆหน่อยแต่เข้าได้ครับ มีน้ำไหลตลอดแสดงว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาน้ำมาเติมในทั้งตลอดเลยนะเผลอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวพี่ไปหยิบกล้องไปเล่นฮะ บอกว่าอยากฝึกเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ภาพก็ประมาณนี้เลย
นี่ ม่อน ครูบาใสนะครับ ถึงผมอาจจะหน้าไม่ใส แต่ว่าครูบาใสนะครับ เดี๋ยว ต้องไปดูว่าเราจะได้ขึ้นหรือเปล่า ฝึกก่อน ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ ฝึกเป็นยูทูบเบอร์ เดี๋ยวผมจะพาไปที่เลอกวาเดาะนะครับผม ทุกคนตามผมมาเลยครับ
เก็บของเสร็จครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปเลอกวาเดาะครับ ขุนเขาแห่งศรัทธาของพวกเราก็จะเยอะๆลกๆประมาณนี้ทั้ง2คันเลย ตอนนี้เราก็จะผ่านหมู่บ้านอะไรไม่รู้ครับ ตอนแรกๆก็จะเป็นปูน พอสักพักก็จะเริ่มเป็นดินแดงๆแล้ว บางจุดที่ร่องน้ำมันลึกครับ ต้องให้คนซ้อนลงเพื่อความปลอดภัยทั้งคนขับและคนซ้อนนะฮะ ให้คนซ้อนลงเดิน สุดท้ายครับไปไม่ไหวต้องถอดพ่วงออกครับ เพราะว่ามันเหวี่ยงแล้วมันค่อนข้างหนัก ก็เลยเจอพี่ตรงนี้ครับ แล้วก็ขอเขาฝากเอาไว้ เขาก็ใจดีมากให้เราฝากไว้ก่อน นี่ครับพี่ผู้ชายและพี่ผู้หญิงเขาบอกว่าถ้าเผื่อลงมาจากเขาแล้วเขาไม่อยู่บ้านเนี่ยก็สามารถเปิดบ้านเข้าไปเอาได้เลย ขอบคุณมากๆเลยครับ ถอดพ่วงแล้ว เบาขึ้นเยอะ
เหนื่อยเลย แต่วิวแม่งแบบสวยดิ
แต่พี่เขาดีมาก
ใช่พี่เขามีน้ำใจมากชาวบ้านเชนี่สุดยอด
ทางส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยยากครับจะเป็นทางแดงๆมีปูนผสมบ้างถ้าตรงไหนที่เป็นจุดที่มันชันๆนะครับก็จะเป็นปูนซะส่วนใหญ่แต่รถเก๋งท้องต่ำเนี่ยมาไม่ได้แน่นอนก็มีข้ามห้วยอยู่นิดนึงครับถ้าฝนตกผมว่าน่าจะเข้ายากเลยแถวๆนี้แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากเวฟหรือรถเล็กเนี่ยค่อนข้างจะเข้าง่ายนิดนึงจริงๆแล้วรถยนต์ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เอาเข้ามาเองครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างแคบถ้าไม่ใช่ชาวบ้านเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ร่องรู้เหลี่ยมเวลาตอนหลบทางมันแคบจริงๆสามารถจอดรถและติดต่อกับอุทยานแม่เมยได้เลยครับเขาจะมีรถที่เป็นของชาวบ้านเนี่ยบริการอยู่ในที่สุดเราก็ถึงตรงจุดเดินครับน้องหมาก็วิ่งมาต้อนรับเหมือนเรารู้จักกันนานเลยมากระโดดเกาะน่ารักดีครับนี่แหละครับจำน้องๆพวกนี้ไว้นี่แหละไกด์นำทางของพวกเราในวันนี้ด้วยความที่เราพกขนมมาเยอะครับเราก็เลยแบ่งให้น้องๆพอดีเจอน้องๆเดินผ่านน้องๆที่นี่ค่อนข้างจะขี้อายนิดนึงนะฮะนี่ไงดูพี่ไปไปขอน้องจับมือด้วย <laughs> ผมบอกแล้วว่าการให้เนี่ยคือการส่งต่ออันนี้น้องๆก็มานั่งกินกันแล้วก็แบ่งให้น้องหมาตัวเล็กๆกินด้วยเหมือนกันแน่นอนครับมันเป็นปกติอยู่แล้วเมื่อเราได้รับเราจะอยากส่งต่อครับ ในช่วงแรกๆก็เดินง่ายๆครับเดินในร่มไม่มีอะไรเดินทางเรียบๆก็มีขึ้นนิดๆหน่อยๆจนไปถึงน้ำตกครับพอถึงน้ำตกตรงนี้ครับเราจะต้องข้ามเป็นไม้กระดานเล็กๆตรงนี้สวยดีครับถ่ายรูปก็สวยถ่ายวิดีโอก็สวยตรงบริเวณนี้ครับเราจะต้องเดินข้ามแล้วก็เดินทะลุผ่านน้ำตกขึ้นไปครับเดินคือง่ายๆเดินเหยียบบนน้ำตกเลยแหละ พอเดินไปได้สักระยะหนึ่งครับก็บอกได้เลยว่าเหนียวนุ่มชุ่มตีนมากครับน้ำเข้าเต็มรองเท้าเลย <laughs> ระหว่างทางครับเจอน้องๆตัวเล็กๆนิดเดียวเองขึ้นไปบนยอดมาน้องบอกว่าขึ้นไปทำบุญคือเดินเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติเลยน้องดูไม่ค่อยเหนื่อยเลย เดินมาได้เกือบๆชั่วโมงครับคุณเห็นยอดนั่นไหมยอดนั้นแหละคือเราจะต้องไปอีกประมาณ2ลูกนะหมายถึงข้ามเขาอะเหนื่อยแน่นอนพอหมุนกล้องกลับไปข้างหลังครับวิวโคตรสวยเลย สู้ต่อหลังจากวิวเมื่อกี้คือทางแบบโคตรชันมีไต่เชือกด้วยเราไม่มีอารมณ์ถ่ายก็มาถึงตรงนี้ครับตรงนี้เราเดินอีกประมาณกิโลนึงนะเป็นแดดร้อนๆเลยตรงนี้ไม่ชอบเหมือนกันในที่สุดเราก็ถึงครับอันนี้เราไม่ได้เอาเต็นท์มากันเลยสักหลังนะครับเพราะว่าพี่พลอยบอกว่ามีกระท่อมวันนี้เราจะนอนกระท่อมกันตอนนี้เราอยู่บนยอดตรงที่เป็นวัดแล้วนี่ครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะ พักกันตรงกระท่อมนี้ นี่ เลอกวาดอครับข้างบนนี่ก็จะเป็นที่แบบชาวบ้านมาศรัทธามาไหว้แล้วก็จะมียอดเจดีย์บนนู้นที่เราจะต้องเดินกันไปอีกโคตรชันเลยแต่วิวสวย หลังจากพักเหนื่อยได้สักแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้เราจะมาทำที่นอนกันครับ อันนี้ก็จะมีผ้าที่อยู่ข้างบนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไง
โอเคครับผมส่วนผม
นี่
welcome บ้านพักเราเซตใหม่ครับผม
อันนี้ห้องที่เราสร้างเองจากผ้าห่มแถวๆนี้
ใช่ วันนี้เราก็ไม่ต้องกางเต็นท์
ไม่เอาเต็นท์ขึ้นมาด้วยเป็นวันที่สบาย
ใช่เอาขึ้นมา เกียดนิ่ม นิ่มจริง
ผ้าห่มยังเหลือด้วยนะ คืนนี้น่าจะสบายหน่อย ไม่ต้องไม่ เพื่อแล้วเราก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินครับ แสงตรงนี้กำลังสวย มันสีทองทองและเห็นวิวกว้างๆ ที่ผมบอกว่าตรงนี้ครับเป็นที่ที่มายาก หมายถึงว่าคนปกติจะเข้า walk in แบบเดินมาเฉยๆอย่างเงี้ยยาก ส่วนใหญ่จะมากับทัวร์แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนกัน ทางเดินไม่ค่อยยาก แต่คนที่จะรู้ว่าหมู่บ้านตรงนี้แล้วเดินขึ้นตรงนี้น้อยครับที่จะมา walk in แล้วแบบขึ้นได้เลย แต่อันนี้โชคดีที่พี่ไปกับพี่พลอยเขาเคยมากันแล้วก็เลยพอจำทางได้บ้าง
Okay.
ตรงนี้ครับเราก็พอเย็นแล้วเราก็ก่อกองไฟเหมือนเดิมครับ อากาศมันเย็นครับกลางคืนเนี่ยหนาวมากๆเลยพอก่อไฟเสร็จครับมานั่งพิงไฟกันอากาศมันหนาว บรรยากาศโคตรคลาสสิกเลยดูสีดิเมนูอาหารวันนี้คือไข่เจียวปลากระป๋องอาหารซอง และไก่ทอดที่เหลือจากเมื่อคืนข้าวสวยร้อนๆในหม้อสนามโคตรฟินนี่ดูความหนาว น้องแทบจะสิงกองไฟอยู่แล้วอะอยู่บ้านอะกินไข่เจียวไม่อร่อยนะแต่เวลาพอเข้าป่าเนี่ยทอดอย่างเงี้ยกินฟืนกินไม้มันหอมมากเลย อยากให้มากินด้วยกัน นี่คืออาหารทั้งหมดของเราในวันนี้ อาหารมื้อนี้ ข้าวหม้อสนาม ไข่เจียว5ฟอง อาหารซองอีก3ไข่เจียวอาจจะทอดไม่ฟู แต่กูไม่ได้อยากกินฟูกูอยากกินไข่เจียว
ไม่ใช่ไข่เจียวมันคือออมเล็ต
ออมเล็ต
โอเคอันล่างเราจะฉ่ำนะคะเป็นออมเล็ตนะคะนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่แหละโหน้ำนะ
ออมเล็ตออมเล็ต
กินเลยดีกว่าพี่
กินเถอะที่หิว
ออมเล็ต
นี่ดูพี่ไปกินไข่เจียวน้ำพริกข้าวสวยโอ้โหแม่งโคตรได้อะบอกเลย หลังจากพวกเราทานข้าวเสร็จครับ อันนี้ก็เหลือเป็นตาของไกด์ทั้ง 6 ตัวแล้ว เราแบ่งกันคนละ 2 ตัวนะ เพราะว่าเรามี 3 คนทีเนี้ยถ้าเผื่อไม่แบ่งเดี๋ยวน้องจะกัดกัน เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปขึ้นยอดเจดีย์ที่แหลมๆข้างบนสูงมากเลยนะ วันนี้เราตื่นช้ากันนิดนึงครับ ตอนนี้ก็6โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้ที่เราจะเดินขึ้นไปก็คือยอดเจดีย์ครับ ค่อนข้างชันเลยทีเดียว ทางที่เดินลงมาตอนแรกเนี่ย ตรงนี้จะเป็นสันเขา ฝั่งซ้ายก็เป็นเหว ฝั่งขวาก็เป็นเหว ถ้าไม่มีเชือกตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะ บอกได้เลยครับว่าทางลื่นชันและอันตรายต้องค่อยๆขึ้นครับ ยิ่งเป็นคนกลัวความสูงอย่างผมแล้วด้วยเนี่ย ถ้าเผื่อจับกล้องมือเดียวมันยิ่งน่ากลัว อันนี้ก็เลยเป็นอันสุดท้ายที่ผมจะถ่ายเพราะว่าขึ้นไปอีกเนี่ยมันจะยิ่งชัน ผมต้องใช้2มือจับแค่เนินสั้นๆครับประมาณ 500-600 เมตร ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะ ในที่สุดเราก็มาถึงครับเจดีย์ข้างบนตรงนี้ วิวข้างบนเนี่ยครับคือเห็น 360 องศาเลย ทะเลหมอกเห็นแบบชัดมากๆกว้างมากๆเลย ผมรู้สึกว่าแค่เดินตัวเปล่าขึ้นมาเนี่ยครับยังเหนื่อยยังอันตรายและลำบากขนาดนี้เลย ถ้าคนที่ขึ้นมาสร้างเจดีย์องค์พระพุทธรูปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแบกของขึ้นมาผมว่ายิ่งอันตรายมากกว่านี้ คือต้องมีจิตศรัทธา มากๆเลยแหละสำหรับที่นี่ครับทั้งข้างบนและข้างล่างตรงที่เรานอน แล้วก็ตรงบริเวณลานกางเต็นท์แถวๆนั้นเขาจะเขียนป้ายไว้ชัดเจนว่าห้ามนำสุราเข้ามาเด็ดขาดเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพสำหรับเจดีย์ตรงนี้ครับเป็นจุดที่สูงที่สุดของบริเวณนี้แล้ว เราขึ้นมาชมทะเลหมอกในตอนเช้าครับหรือว่าตอนเย็นเนี่ยใครจะมาขึ้นชมวิวชมพระอาทิตย์ตกก็สวยดี แต่เวลาตอนลงถ้ามันมืดระวังน้ำค้างมันลงเยอะและจะอันตรายนะครับ ชมวิวดูพระอาทิตย์ขึ้น ดื่มกาแฟ ดื่มโอวัลติน เป็นที่เรียบร้อยเราก็จะค่อยๆลงไปครับ เดี๋ยวให้ดูทางลงว่าทางเนี่ยค่อนข้างชันเลย ถ้าใครพกกล้องใหญ่มานะ ตอนกลางคืนถ่าย เจดีย์ เนี่ยจะสวยมากๆเลยเพราะว่า เจดี จะมีเป็นไฟโซลาร์เซลล์เห็น เจดี ชัดมากเดี๋ยวดูจากกล้องมือถือผมที่ถ่ายไว้ ขนาดกล้องมือถือไม่สามารถเก็บแสงได้เยอะแต่ก็ยังเห็นชัดเลยนะ ที่นี่เห็นดาวชัดมากๆเหมือนกันนี่เดี๋ยวเรามาดูทางลงกันบ้างไอตอนขึ้นว่าน่ากลัวแล้วดูตอนลงเนี่ยน่ากลัวกว่านะไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมไหนก็ดูน่ากลัวนะแต่อันเนี้ยถ้าเผื่อในวิดีโอมันอาจจะดูไม่ค่อยชันแต่มันก็คือเหวเลยนะนี่ครับเดี๋ยวมีปีนขึ้นปีนลงดูตอนที่ผมปีนขึ้นเนี่ยตรงนี้ชันไหมแต่ตอนลงเนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งเวลาเราลงมาเราจะเห็นเป็นทะเลหมอกแบบพอดีกับสันเขาอันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงถ้าถ่ายภาพก็สวยมากๆเลยแล้วเรายิ่งลงมาช้านะครับแดดมันเริ่มร้อนใช่ไหมมันก็สาดทำให้แบบไอหมอกขึ้นมาเรื่อยๆฟุ้งสวยมากเลย อ๋อและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะระวังน้องน้องมันชอบวิ่งแทรกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงคือน้องมันวิ่ง <laughs> วิ่งแบบพันขามากต้องค่อยๆแบบค่อยๆลงค่อยๆดูมันด้วยเก็บของกินมาม่าตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็ลงเขามาครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆตอนลงเนี่ยลงไวกว่าตอนขึ้นเยอะมาก
เป็นตัวเดียวที่อ้อนที่สุดในนี้ ขอมือดิหวัดดีหวัดดี หวัดดีเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แน่ แดก
อันนี้บอกอ้าว
จุดต่อไปที่เราจะไปถึงนี่ก็คือม่อนกิ่วลมครับก็รีวิวตามในนี้เลย
ม่อนกิ่วลมจะดีอย่างหนึ่งครับมีห้องน้ำแล้วก็มีน้ำให้อาบตรงนี้มีร่มให้หลบด้วยอันนี้ม่อนกิ่วลม
Okay.
บรรยากาศก็จะประมาณนี้แต่ผมว่าม่อนครูบาใสสวยกว่าครับลานก็กว้างใช้ได้เลยมีเก้าอี้ให้นั่งครับนี่ก็มีรอยคนมาแคมปิ้งมาก่อไฟก็ถือว่าโอเคนะมันเห็นแบบทิวเขากว้างๆแต่มันจะเห็นแค่โซนเดียว
ตรงนี้น้ำไม่ลึกครับเด็กก็เล่นได้ถ้าเผื่อแบบเอานั่งตรงแบบติดๆนี่นะแล้วก็ให้น้ำตกมันไหลลดหัวเนี่ยก็ฟินมากเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2ครับก็รีวิวตามข้างในคลิปเลย
สวยมากข้างบนนี่มีรอยคนมาก่อไฟแคมปิ้งด้วย เมื่อกี้ที่เราเห็นน้ำไหลก็คือไหลลงนี่แหละ ว้าว
จุดสุดท้ายที่เราจะแวะมาดูครับคือม่อนพูนสุดาจะอยู่ใกล้ๆกับม่อนครูบาใสที่เราพักคืนแรกนี่เองบรรยากาศวิวคล้ายๆกันครับฝั่งนี้แต่จะมีภูเขาอยู่ฝั่งนี้ที่เราเห็นคือลายสวยๆนอกนั้นก็คล้ายๆกันแต่ม่อนครูบาใสจะเห็นฝั่งแถบๆนี้ครับได้ชัดเจนมากกว่าความกว้างของม่อนพูนสุดาเนี่ยครับพอๆกับม่อนครูบาใสเลยแต่จะมีจุดชมวิวที่เราสามารถเดินไปดูตรงนู้นได้อีกประมาณ100 เมตรแต่เราขี้เกียจไปละเมื่อยทุกม่อนในแถบนี้ที่เราพูดมาเนี่ยคือกางเต็นท์ได้หมดเลยนะเป็นจุดกางเต็นท์สำหรับเผื่อแบบตรงไหนเต็มตรงไหนว่างอะไรเงี้ยก็มาสามารถแทรกได้ เมื่อคืนเราลงมานอนที่ตัวแม่สอดครับ วันนี้เราจะเดินทางจากแม่สอดไปเชียงรายเพื่อไปงานแข่งเต้นครับ งานนี้เป็นงานที่จัดในรอบปีเลยนะ ไม่ได้จัดงานเต้นกันนานมากๆแล้ว งานเต้นนี้ก็มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากมาจากกรุงเทพก็มี มีน้องที่มาจากภูเก็ตก็มี งานนี้จะมีการเต้นแบบ all style ครับ all style ก็คือเต้นรวมๆอะไรก็ได้เป็น two on two battle ก็คือทีมละ 2 คน และเป็น b-boy ครับ one on one ก็คือ 1 คน เดี๋ยวในส่วนของการแข่งอะไรพวกนี้ผมจะทำไว้เป็นอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าละกัน เอาให้รู้จักวงการของพวกผมวงการนักเต้นว่ามันเป็นยังไงเพื่อผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากให้บุตรหลานเรียน แล้วก็สามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างไอ้พวกเต้นๆอะไรพวกนี้จะได้รู้ว่าวงการนักเต้นเนี่ยครับมันมีอะไรบ้าง งานนี้ก็มีน้องเคนครับเคนน้อยร้อยลีลาแรปเปอร์ชื่อดัง อันนี้เข้ามาเต้นด้วยครับลงทั้ง B-boy แล้วก็ All Style ทั้ง 2 อย่างเลย จริงๆเดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นการพบปะกันมากกว่าเพราะว่าพวกผมก็เริ่มอายุเยอะกันหมดแล้ว นักเต้นในนี้ครับก็มีทั้ง choreographer มีครูมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านมากมาย มีคนที่สอนให้กับศิลปิน ออกท่าเต้นให้กับศิลปิน แล้วก็มีอะไรหลาย ๆ อย่าง ขึ้นคอนเสิร์ตทำงานอีเวนต์เป็นกรรมการแข่งต่างประเทศเป็นตัวแทนประเทศมากันเยอะหมดแล้ว แล้วก็จะมีนักเต้นหน้าใหม่ครับน้อง ๆ มาหาประสบการณ์เพื่อไปแข่งต่อ ๆ ไปพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกเรื่อย ๆ นี่ครับงานนี้ก็ดีเหมือนกัน จริง ๆ งานทุกงานแข่งมันจะเป็นประมาณนี้เกือบหมดเลยนะแล้วก็จะมีงานใหญ่กว่านี้ งานระดับประเทศ งานระดับโลก งานระดับเอเชียอะไร คือมีเยอะมาก เดี๋ยวอันนี้เราจะมาเล่าให้ฟัง ผมขี่มอเตอร์ไซค์จากแม่สอดมาประมาณ 5 ชั่วโมงครับ มาถึงนี่ <laughs> เจอเลยพี่อาร์ตประกาศออกหมายซะ <laughs> ครั้งที่แล้วเรามาเชียงรายครับเราก็แนะนำพี่อาร์ตพี่เกมไปแล้วเนาะเดี๋ยวครั้งนี้ครับนี่คือตัวละครลับที่จะไปเที่ยวกับเราครับ นี่คือพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเป็น B-boy ที่เคยได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว 2004 2005 หรือ 2006 เนี่ยแหละผมจำไม่ได้ปีไหนสักปีหนึ่งได้ที่ 4 ของโลกครับ ของโลกนะ เป็นตัวแทนประเทศไทยทั้งทีม แล้วก็พี่ก๊อฟพี่ไปนี่คือทีมเดียวกันครับ พี่ไปคือคนที่เราไปกลางๆคลิปนะครับที่ไปขึ้นดอยสำหรับวันนี้พี่ก๊อฟมาเป็นดีเจเปิดเพลงให้น้องๆเต้นครับเพิ่งกลับมาจากมอสโกนะครับไปเป็นกรรมการมาและนี่ก็คือผมครับหลังจากที่ขี่มอไซค์มาประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็ลงเขามาเมื่อวานคือขาพังมาก อันนี้เน้นเข้าร่วมครับไม่เน้นเข้ารอบ <laughs> ขาไม่มีแรงพังมากเลย ก็แพ้น้องไปแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกแข่งเสร็จครับ ก็มา after party ครับ ตรงเนี้ยจริง ๆ แล้วต่างประเทศมีกันเกือบทุกงานแข่ง เพราะว่ามันเป็นการทำความรู้จักกันเป็นการละลายพฤติกรรม แล้วก็แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกัน ตรงนี้ดีมากๆ อันนี้ของไทยไม่ค่อยเห็นมานานมากๆแล้ว ตอนนี้เราก็เริ่มกลับมาทำใหม่ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย